ไปดูกันที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะครับเขาได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้กับน้องๆในช่วงของการเปิดภาคเรียนครับ โดยจังหวัดปัตตานีครับได้มีการประชุมความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกำหนดแผนรักษาความปลอดภัยขับครูใน 12 อำเภอนะครับในช่วงของการเปิดภาคเรียน 17 พฤษภาคมนี้ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีครับนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปัตตานีมีหน่วยงานด้านความมั่นคงและหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อชี้แจงผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ในรอบเดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ความสงบเรียบร้อยการสนับสนุนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุดคุ้มครองตำบลหรือว่าชคต.การรายงานเหตุการณ์และสถิติการดำเนินงานด้านความมั่นคงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของหน่วยงานเฉพาะกิจจังหวัดปัตตานีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปัตตานีและตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีรวมถึงศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดปัตตานีครับ ทางนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ขอให้ทุกฝ่ายได้กำหนดแผนรักษาความปลอดภัยครูบุคลากรทางการศึกษาในช่วงของการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปี 2565 และสนับสนุนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และร่วมกันรณรงค์ในการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มนักเรียนด้วยครับ